เก้า นพเก้า หนุ่มฮอตที่สาวๆ อยากได้เป็นแฟนมากที่สุด
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับเก้านพเก้านะคะ ที่เรียกได้ว่าได้รับฉายาหนุ่มฮอตที่สาวๆ อยากได้เป็นแฟน คลิปนี้ PRvariety จะพาไปทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นกันค่ะเก้านพเก้านะคะ เป็นที่รู้จักและเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการออดิชั่นนักแสดง Two Moons Audition หลังจากนั้นก็ได้มาเป็นนักแสดงเต็มตัวกับซีรีส์เรื่องด้ายแดงค่ะ และก็ยังได้เข้าร่วมโปรเจกต์พิเศษอย่าง Boyfriend เป็นโปรเจกต์ที่รวม สิบ หนุ่มฮอตที่สาวๆ อยากได้เป็นแฟนมากที่สุด เรียกได้ว่าใบหน้าของเขาและคาแรคเตอร์ของเขานะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยติดแฮชแท็กหนุ่มฮอตที่สาวๆ อยากได้เป็นแฟนค่ะ ด้านการศึกษาจบระดับการศึกษาจากปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต และล่าสุดนะคะก็ถูกจับจิ้นให้คู่กับน้องพีพีปุณปรีดี ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าติดตามและน่าจับตามองณขณะนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset